านไปคุยที่บ้าน
หยุดก่อน พวง
ไงเวียด
พูดดีๆเออพูดดีๆก็ได้
เล่นเหมือนมีอะไรในใจกันนะ
ยิ่งไม่ชอบที่หน้ามึงอยู่
จะพา ลำแพนไปไหน
ก็จะพาน้องข้ากลับบ้านสิวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
มีเรื่องจะคุยกับลำแพนนะหลบหน่อยได้ไหม
มึงไม่มีเรื่องอะไรจะต้องคุยกับอีลำแพนมันลำแพนก็ไม่อยากคุยกับมึงหรอกอีเวียด
เฮ้ย พวง พูดดีๆก็ได้อีกไม่นานนี่จะเป็นดองกันแล้ว
โอ้
ลำแพนลำแพนจ๋าลำแพนรู้ไหมเนี่ย
โห
ว่าแม่พลอยเนี่ยนะเขาได้ยกลำแพน
โอ้โห โอ้โห
ให้แต่งงานกับพี่เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เออ
จริงเหรอพี่พวง
ก็จริงนะสิวะ
แม่ยกฉันให้กับพี่เวียนเนี่ยนะ
เขาเอาเหล้ามาให้ขวดเดียวแม่เองยกเองให้เขาเลย
โอ้แม่
โอ้ เนี่ยไอ้เวียดจะบอกอะไรให้รู้นะถึงแม้ว่าแม่ยายพลอยนะเขาจะยกให้แต่ลำแพนน่ะมันไม่ชอบคนอย่างมึงหรอกเว้ย
เออ
นี่แล้วกูน่ะก็ไม่มีวันปล่อยให้น้องสาวกูไปมีผัวอย่างมึงหรอกไอ้เวียด
เวียด
ใครได้มึงไปเป็นผัวนะเวรกรรมไปหาเลย
ผมพูดมาเก็บแม่งเลย
เฮ้ย
บ้า
มึงจะเก็บอย่างเดียวเลย
จะไปเก็บเขาได้ไงนี่มาขอน้องเขาก็พูดเขาดีๆมึงนี่จ้องจะเก็บจะเก็บ
ก็มันพูดมากขนาดนี้
เดี๋ยวพี่หาผัวดีๆให้
มึงใจเย็นๆส่วนมึงยืนประคองจมูกเองเอาไว้ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ได้ครับพี่
ผัว
ถ้าเกลียดพูดเยอะ
อะไร
ผัวดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้ว
เออคนอย่างมึงน่ะมันหายากอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่ามาทำหน้าตึงใส่กูนะ
กูไม่ได้ตึง
เออ
มันตึง
กูไม่ได้ตึงเหมือนมึง
เออกูไม่พูดแล้ว
เอาแพ้ไปไปไปบ้านพี่ดีกว่าไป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 เฮ้ย
เฮ้ย มึงทำไมมาเล้าหรือจังเลยวะไอ้เวียด
เฮ้ย
ลำแพงไม่ได้ชอบมึงมึงอยากฟังจากปากมันไหมล่ะลำแพงมึงอยากแต่งงานกับมันไหม
เออ ไม่จ้ะ
เออ
เฮ้ย ไม่สำคัญแล้ว ยายพลอยยกให้กูแล้ว
ไอ้เวียด
กูมีสิทธิ์ในตัวลำแพนแล้ววันนี้กูจะพาลำแพนไปแต่งงานเฮ้ยเอาไปเฮ้ย
เอาละครับพอพูดจบ
เอาดิ
ลำแพน
ไป
คงจะพูดจากว่า
ไป ไป
ไอ้เวียดไม่ยอมนะครับ
ปล่อยเว้ย
เอา เฮ้ ตอนนี้เวียดนั้นได้สุดตัว
เอา เฮ้
ลำแพนไปแล้ว เอา
โอ้
เฮ้
อย่าหนีนะ
เราคนธรณีเปรียบโลก ไปด้วย เอา เฮ้
ไอ้เวียดมึงจะพาน้องกูไปไหน
เฮ้ย
พวงพยายามถอยหลังนะ
เฮ้ยอย่า อย่าเสือก
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจับดิมึงจับดิวะ มึงจับไว้
ฮะเรื่องผู้หญิงเนี่ยถนัดถนัดมาก
โอ้ เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ชิบหายจับมันแน่ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีก
ไป อยู่นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย หยุด
พระองค์ในการวาชี
ไหนวะ
ผู้หญิงเขาไม่ยอม
เฮ้ย นี่ไอ้นี่นั่นแหละที่เกี่ยวพาราสีกับแม่สาวน้ำแพงอะ ดูแลเฮ้ย เสือกเรื่องผัวเมียจะเคลียร์กันยุ่งอะไรด้วยวะ
ไล่ปล้ำผู้หญิงแบบนี้น่ะ คงจะติดเป็นสันดานแล้วสินะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ติดส่วนมากเขาจะยอมแต่วันนี้เขาไม่ยอมไงก็เลยต้องฉุด
ที่
เอายังไงเก็บมาเลย
ที่เองทำนั้นมันไม่ถูก ผู้หญิงเขาไม่ยอมก็ควรจะปล่อยเขาไป กูขอเตือนมึงกลับไปซะ
แล้วแพงเป็นสิทธิ์ของกู มึงมาต่างที่ต่างถิ่น ที่นี่กูคุ้มเว้ยถ้าไม่อยากตายลงไป
ถึงแม้ว่ากูจะไม่ใช่คนที่นี่ แต่กูคงทนเห็น คนอย่างมึงทำเรื่องชั่วๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้ กูเตือนมึงแล้วนะ ถ้ามึงไม่ฟัง ก็ตามใจ
ได้ไอ้ว่าน ยืนประคองจมูกไว้ส่วนมึงไอ้หวังเก็บไว้เลย
ระวังตัวด้วยนะทุกคน เอาเลยจ้ะ
เอา เอ๊
กระทืบมาเลยจ้ะ
เฮ้ย
มา
โอ้ดี
เวียดมา
เอาเลย
โอ้ย เฮ้ย
เอาเลยจ้ะ เหยียบแรงๆเลย
มึงลงน้ำหนักเยอะไป เฮ้ย ไอ้ว่านไอ้ที่ผายมาดิเฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ ว่าน ว่านพี่อยู่ใต้ตีนเขาแล้วว่าน โอ้ยที่ผายนี่เกมมาของจมูก แต่ไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้หวังเก็บ
ทำจมูก
อะไรนะเก็บ
นี่มึงจะใช้กูอ่ะมึงดูด้วยมีดจะทิ่มหน้ากูอยู่แล้ว มึงก็ยังดียังเข้ามาสู้ ไอ้โน่นรับค่าตัวถ้ากูไม่ทำที่อะไรเลย พวงจมูก
เฮ้ย มึงใครวะมึงแน่เหรอ รู้ไหมกูลูกใครกูลูกกำนันหวังนะเว้ยกูไอ้เวทเห็นบ้านเจ้าเจ็ดเว้ย รู้เปล่า
กูชื่อแก้ว
ไอ้แก้ว
วันนี้กูจะไว้ชีวิตมึง เพราะว่ากูอารมณ์ดี
โอ้ แกใจเย็นเอ้ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
แต่มึง จำหน้าหล่อๆแบบนี้ของกูเอาไว้ วันหน้าแบบนี้
เออ รู้รู้
สักวันหนึ่ง จะทำให้มึงต้องเดือดร้อน
เออเออ
จำไว้
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยแก้ว อุ้ย
ไป ชิว ไป
เห็นกูโดนกระทืบสะใจ
เออ
เออ กูไปก่อนก็ได้ ระวังตัวให้ดีนะ มึงเจอกูแน่ แก้ว
ไม่ยอมมันทำไมเก็บมันสิ
จะเก็บเหรอ เหรอ เก็บมึงเก่าไปไปไปที่ไปนู่นเลยนู่นเลย เฮ้ย โอ้โหพระคุณเอ้ย มานี่มานี่มานี่ว่ามานี่
ไง ไอ้ลูกพี่เสยผมเดี๋ยวกูเสยจมูกให้ รำคาญในลิเกตัวเนี้ย
วันวันไม่เอาอะไรเลยมาโคงจมูก ไป
ไปไหน
ไปหาพ่อมึง ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ลิเก
ไป
ลิเกเอามาพึกเอามาพาดยังไม่ทำอะไรเลย เครื่องนี้ต้องรับค่าตัวเท่ากัน
นี่ ผิวสวย แหม ขอบใจมากเลยนะนี่แหมทำไมดิแกทั้งสองคนมาช่วยไว้นี่ฉันแย่แน่เลย
มันเป็นหน้าที่
แหมหน้าตาหล่อเหลาดูสิเนี่ยผิวพรรณวันนะดูสิผิวดีซะด้วย
หล่อลูก
ไม่เหมือนคนบ้านนอกอย่างเราเลยเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิพี่ก็สงสัย
นะ นี่พอคนนี้
ว่าไงครับ
ชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
ผมมีชื่อว่าแก้วครับพี่สาว
อ๋อ พ่อแก้วนี่ฉันชื่อว่าพวงพวง นี่นี่นี่น้องสาวฉันจ้าชื่อว่ารำแพง
พี่พวง สวัสดีจ้าแม่ลำแพน
สวัสดีจ้า
แล้วคนนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
จ้ะ
พี่แวว พี่แววเอง
ชื่อแวว
จ้า
เออ
อ้าว
แหมยิ้มหวานใช่นะพ่อแก้ว
ปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
จ้ะจะขอบใจมากอุ้ยพ่อแก้วนี่น้ำใจงามเหลือเกินนี่แสดงว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านเจ้าเจ็ดแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ก็พอดีว่าผมผ่านมาแถวนี้พอดีนะครับ
คนต่างถิ่น
ถ้าฉันเดาไม่ผิดนี่เป็นคนมาจากในเมืองใช่ไหม เป็นคนเมืองใช่หรือเปล่า
อยู่อยู่แค่เมืองจ้ะ ไม่ถึง
ชานเมืองก็ได้จ้ะ
เอาชานเมืองไม่ถึงกับในเมืองมาก
เออนี่นี่ดีเลยเจอพ่อคุณนี่น้ำใจดีเหลือเกินนะฉันว่านะขอบคุณเปล่าๆมันคงจะไม่งาม
มันจะทำอะไรล่ะพวง
ชวนก็ไปที่บ้านไหมเล่าไปกินข้าวเลี้ยงข้าวเขาสักมื้อ
มันจะดีนะ
เออ
มันจะดีเหรอเออ
แก้ว
ดีสิวะผู้ชาย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่เป็นการรังเกียจฉันจะชวนพ่อแก้วเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านฉันสักมื้อดีไหมเล่า
จะรบกวนพี่สาวหรือเปล่าครับ
ไม่รบกวนหรอกจ้ะที่ลำแพงเนี่ยมาทำกับข้าวอย่างนี้เลย
อ๋อแต่ว่ากลางคืนนี้มันก็ใกล้จะจะมืดแล้วว่ะจ้ะแต่ก็ไม่รู้จะไปถึงไหนแล้วก็คืนนี้ค้างได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ จะค้างที่บ้านฉันเหรอได้สิจ๊ะ
จ้ะ เอาแล้ว มุ้งมุ้งหมอนอะไรฉันก็ไม่มีนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวมาเอาไก่แววมัน
อ๋อ แล้วนั่นเนี่ยโอ้โหฉันยังไม่มีไอ้ผ้าห่มเลยอ่ะ
ผ้าห่มเหรอเดี๋ยวมาเอาไก่ แววก็แล้วกัน
แล้วฉันยังไม่มีเมียเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวไปเอากับน้องสาวฉันก็แล้วกัน
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ ก็ เออนั่นแหละไปเอาอกเอาใจกันไงเล่า
ไม่กลัวเขา
เดี๋ยวฉันเตรียมของให้ แหมทำเป็นเขินทำเป็นเขินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ไปนะพ่อแก้วนะไปไปดูข้าวบ้านนะลูกนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่สาว
ขอบใจนะจ๊ะ
ไป
จ้า
ขอบคุณครับ
ถึง